รวมถึงคนที่ไม่เคยคิดว่า อยากจะลองปั่นจักรยาน ผมว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดฟังแล้วน่าจะลองดูนะฮะอาจารย์
ครับ
เนาะคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราเหมาะสมกับอะไรแล้วมันดีต่อตัวเองดีต่อสุขภาพทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างแน่นอน
ครับ
รวมถึงถ้าเกิด มีท่านไหนนะครับที่เป็นผู้บริหารบ้านเมือง ผมว่าเรื่องราวของจักรยานเป็นเรื่องที่ตอนนี้หลาย ๆ คนให้ความสนใจ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาการจราจรได้ดีมาก ๆ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทั้งสองท่านมาก ๆ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ ผมได้ข้อคิดเยอะมาก ๆ แล้วก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะฮะไปบอกต่อ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ประโยชน์ด้วยขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการปฏิบัติการเปลี่ยนเมือง พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ